สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่ฝนที่เต็นท์รถทรงพลยนต์สาขาหนองเสือนะคะ ศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดต โปรโมชั่นดีๆกับทางทรงพลยนต์ของเรานะคะ ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงภายในอาทิตย์หน้านี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถมือสองของเต็นท์รถทรงพลยนต์ของเรานะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นขับฟรีๆ3 เดือนเลยนะคะ คุณลูกค้าถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นนี้ติดต่อเข้ามาได้ที่ทรงพลลมยนต์ของเรานะคะ และก็วันนี้พี่ฝนจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ เป็น isuzu d-max เครื่องยนต์ 2.5 hi-lander นะคะ ตัวนี้จะทรงลงล้อเป็นยีราฟแคะให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวรถเป็นปี 2010 นะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดของตัวรถคันนี้กันเลยนะคะเดี๋ยวตัวนี้ก็นะคะก็คือเป็นรุ่น 4 ประตูนะคะ เป็นไฟข้าวหลามตัดแบบนี้นะคะ มาด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แล้วก็ กระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะ รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยก็จะเดิมๆมาเลยนะคะ แต่ว่าจะทรงเป็นทรงยีราฟแคะมาให้แล้วนะคะล้อแม็กขนาด 18 แล้วก็ยางนี่ยังดีอยู่นะคะ ยังใช้งานได้ดีอยู่ สภาพดีอยู่นะคะ ตัวรถเนี่ยจะเป็นสีขาวมุกนะคะ ออกห้างจากโรงงานมาเลย สัญลักษณ์ hi-lander ยังมีครบนะคะ ไฟเลี้ยวในกระจกมองข้าง กระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียม มือจับแบบโครเมียมนะคะ ตัวนี้เป็นยีราฟแคะแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ติดตั้ง บันไดข้างมาให้นะคะ ตัวนี้ สีเนี่ยก็จะแบบเดิมๆมาเลย แต่ว่ามันก็จะมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้เก็บงาน เอามาล้างทำความสะอาดทำภายในแล้วก็ล้างตั้งสิว เอามาตั้งจอดไว้ก่อนเลยนะคะแต่ก็จะมีรอยเล็กๆน้อยๆอันนี้เดี๋ยวดูแลเก็บงานให้นะคะ มาด้านท้ายของตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น ตัว Super Platinum นะคะ คือตรงรุ่นเป็นปี 2010 นะคะ มีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นออปชันของเขาเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในของตัวรถกันค่ะ สำหรับด้านในของตัวรถตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสภาพเดิมๆนะคะ พวงมาลัยเดิมนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้าภายในสีครีมนะคะ สวย แล้วก็เบาะเนี่ยไม่มีขาดไม่มีแตกใดๆทั้งสิ้นนะคะ ภายในสวยสะอาดใหม่ทำสปาทำคลีนให้ใหม่หอมๆเลยนะคะ คุณลูกค้า ตัวรถเป็นปี 2010 นะคะ ราคาอยู่ที่ 410,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์ไม่เยอะนะคะ 152,000 กิโลเท่านั้น ออปชั่นก็จะมีกล้องมองหลังมีบลูทูธอะไรมาให้ครบเรียบร้อยแล้วเป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะคะเดี๋ยวเราไปสรุปราคาด้านนอกของตัวรถกันเลยนะคะ สำหรับ ตัวนี้นะคะเป็น isuzu d-max เครื่องยนต์ 2.5 hi-lander ปี 2010 Super Platinum นะคะ จะทรงเป็นยีราฟแคระแต่งซิ่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ 410,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะคะสำหรับ คันนี้ฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพ และก็ไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องมี statement ก็สามารถออกรถกับทางทรงพลรวมยนต์ของเราได้นะคะ และก็ โปรโมชั่นขับฟรี 3 เดือน ก็ยังมารับสิทธิ์กันได้ถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะคะ ฝากคุณลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้กับทางทรงพลรวมยนต์ของเราด้วย ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะ วันนี้ขอจบการรีวิวไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ